จุนโตะ นากาตานิ ป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับเสาร์นี้ โดยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ จุนโตะ นากาตานิ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวทชาวญี่ปุ่น เขาจะขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับกับนักชกฟิลิปปินส์วินเซนต์ เอสโตราบิโอ ที่สนามกีฬาแห่งชาติเลียวโงกุ สำหรับทางจุนโตะ นากาตานินั้นปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบหก ปี เขาคว้าแชมป์โลกเส้นนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยการเอาชนะอเล็กซานโด ซานติอาโก ซึ่งถือเป็นแชมป์โลกในพิกัดที่ สาม ของเขา สำหรับสถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบ ครั้ง เขายังเป็นแชมป์โลกไร้พ่าย สำหรับทางวินเซนต์ อสโตราบิโอ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สถิติการชกของเขาชนะ สิบเก้า ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้ง นี่จะเป็นโอกาสในครั้งที่สองของเขาในการชิงแชมป์โลก โดยก่อนหน้านี้เขาเคยขึ้นชกกับทางเจสันโมลูนีเพื่อชิงแชมป์โลกใน ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างอยู่ แต่เขาก็แพ้คะแนนไปด้วยมติไม่เป็นเอกฉันท์สำหรับรายการชกเดียวกันนี้ ยังมีไฟต์ชิงแชมป์โลกอีกสองคู่ ประกอบไปด้วย ไฟต์ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทระหว่างโคเซ่ ทานากะ แชมป์โลกคนปัจจุบัน กับทางโจนาธานโรดริเกซ และไฟต์ชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่ ระหว่างลิคุ คาโนะกับทางแอนโทนี โอรัสคัวกานั่นเอง